สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสอง เป็นของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ แต่ก่อนที่ทุกท่านจะเข้าไปฟังคำทำนาย ขอให้ทุกท่านเข้าตรวจสอบลัคนาราศีเกิด ได้ในเพจ SAWANG HORA ท่านต้องใช้วันที่เดือน ปี เวลา และจังหวัดเกิดของท่าน เข้าไปกดลิงก์และป้อนข้อมูลดังกล่าวลงไป เมื่อท่านทราบแล้วว่าตัวท่านอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ ก็สามารถฟังคำทำนายคลิปนี้ได้เลยครับ ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสอง ของชาวลัคนาราศีสิงห์ ในเดือนกุมภาพันธ์ครับ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ได้แก่ดาวอาทิตย์ ต้นเดือนนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ไปจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนภพอรินะครับ ต้องทำนายว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องมีเหตุต้องไปยุ่งเกี่ยวนะครับ กับปัญหาอะไรบางอย่างที่ต้องแก้ไขนะครับ ท่านอาจจะเจอศัตรูคนคิดร้ายคนคิดไม่ดีคนคิดแย่งชิงนะครับ มาวุ่นวายใจท่านได้นะครับ หรือท่านอาจจะต้องไปแก้ไขปัญหาบางอย่างให้กับคนอื่นก็ได้เช่นกัน ตรงนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องใช้สตินะครับ แล้วก็ใช้การตัดสินใจที่ดีนะครับ ที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้น ในบางท่านนะครับ อาจจะมีเหตุให้ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินบางอย่างนะครับ ท่านอาจจะไปเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะครับ หรือคุยกับทางเจ้าหนี้นะครับ หรือในบางท่านนะครับ อาจจะมีเหตุให้มีใครบางคนนะครับ มาขอหยิบยืมเงินจากท่านก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะดาวประจำตัวท่านอยู่ในเรือนภพอริก็มีเหตุให้ต้องยุ่งเกี่ยวนะครับ เรื่องปัญหาขัดแย้ง และมีเหตุให้ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องความเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ได้นะครับ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ ดาวประจำตัวของท่านจะย้ายเข้าสู่เรือนปัตตานีนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครองและหุ้นส่วนนะครับ ดังนั้นนะครับ ในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ท่านใดอยู่ห่างไกลนะครับ หรือไม่ได้เจอแฟนนะครับ ก็มีเหตุนะครับที่ท่านจะได้เจอกันอย่างแน่นอนครับ เมื่อเจอกันแล้วบางท่านที่เคยขัดแย้งนะครับ หรือมีเรื่องระหองระแหงกันมาแต่ก่อนนะครับ ก็อาจจะสามารถเคลียร์ปัญหาเหล่านั้นนะครับ ไปได้นะครับ ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับ ท่านใดนะครับ คิดที่จะร่วมหุ้นร่วมลงทุนนะครับทำธุรกิจอะไรบางอย่างขึ้นมา ก็จะเป็นช่วงที่ท่านนะครับ จะได้เจอนะครับ คู่หุ้นส่วนนะครับ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้ไปเจรจาร่วมลงทุนนะครับ กับใครบางคนก็ได้เช่นกันนะครับ เหตุการณ์นี้จะเริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ทั้งในเรื่องของคู่ครองทั้งและทั้งในเรื่องของหุ้นส่วนทั้งสองเรื่องนะครับ ในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ ในเรือนเกิดของท่านเองนะครับก็จะมีจันทร์เพ็ญนะครับ เกิดขึ้นมาในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ จันทร์เพ็ญเนี่ยครับก็ต้องถือว่าตัวชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย จะมีลาภผลอะไรบางอย่างเข้ามานะครับแต่เนื่องจากดวงจันทร์ครับเป็นเจ้าเรือนภพวินาศนะครับ มาเกิดเพ็ญในเรือนเกิดของท่านนะครับ เบื้องต้นนะครับลาภผลที่ท่านเคยผิดพลาดพลาดหวังไปนะครับหรือสิ่งใดๆก็ตามแต่นะครับที่ในอดีตที่ผ่านมามันมันพลาดมาไม่ได้มานะครับมันจะก็จะมีโอกาสที่จะกลับมาได้นะครับในช่วงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ เหตุการณ์นี้นะครับ อาจจะเป็นช่วงเวลาตั้งแต่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับที่ดวงจันทร์ยังอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับประกอบกับในเรือนภพปัตตานีนะครับมีดาวพระพุธนะครับซึ่งเป็นดาวคู่มิตรนะครับกับดาวจันทร์นะครับ พระพุธก็อยู่ในตำแหน่งเรือนภพปัตตานีเล็งมาที่ดวงจันทร์ในระยะเวลา วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับก็ต้องทำนายว่านะครับ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเงินนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยครับมีเกณฑ์ได้เงินนะครับ มาจาก หุ้นส่วนของท่านก็ได้นะครับมาจากแฟนหรือคู่ครองของท่านก็ได้เช่นกันนะครับตรงนี้นะครับถือว่าเป็นลาภนะครับเข้ามาหาชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ลองดูนะครับว่าท่านจะได้รับ ผลอะไรนะครับต้องทำนายว่าเป็นลาภนะครับมาที่ตัวท่านนะครับ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ได้แก่ดาวพุธ ในช่วงต้นเดือนนะครับดาวการเงินของท่านอยู่ในเรือนภพอรินะครับอยู่ตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ระยะเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์มีเหตุนะครับให้อาจจะต้อง ใช้เงินนะครับ ไปในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการใช้หนี้สินก็ได้นะครับหรือต้องใช้เงินนะครับไปทำอะไรบางอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องความเป็นลูกหนี้เจ้าหนี้ครับ อาจจะมีคนมายืมเงินท่านก็ได้เช่นกันนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับยืมไปแล้วเนี่ยนะครับ ขอให้ดูหลักทรัพย์ให้ชัดเจนนะครับไม่งั้นท่านอาจเสียเงินในรอบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าดาวการเงินไปอยู่ในเรือนภพอรินะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับให้ระมัดระวังปัญหาคนที่มาคิดเบียดบังเรื่องเงินเรื่องทองจากท่านนะครับ อาจจะมายืมแล้วก็อาจจะเบี้ยวไปเลยนะครับในช่วงต้นเดือนต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ต่อมานะครับดาวการเงินท่านจะย้ายเข้าสู่เรือนภพปัตตนิตั้งแต่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะครับไปจนถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ดังนั้นนะครับในช่วงเวลาดังกล่าว ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับมีเกณฑ์ได้เงินนะครับจากคู่ครองของท่านนะครับหรือได้เงินมาจากการร่วมลงทุนอะไรบางอย่างแล้วประสบผลสำเร็จนะครับในเรื่องธุรกิจ ที่ร่วมลงทุนนะครับกับผู้ที่เข้ามาทำธุรกิจกับท่านนะครับ ตั้งแต่ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ครับ ดาวการเงินของท่านดาวพระพุธเข้าสู่เรือนภพมรณะนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ไปถึงสิ้นเดือน บางท่านนะครับอาจจะมีเกณฑ์นะครับ เจ็บป่วยจึงต้องใช้เงินในการรักษาตัวก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ในบางท่านนะครับอาจจะมีเกณฑ์นะครับดำเนินดำเนินงานนะครับ เกี่ยวข้องกับคนต่างชาตินะครับ อาจจะมีการ เอาเงินเนี่ยนะครับ ไปจ่ายหรือไปทำอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องแดนไกลหรือคนต่างชาติต่างประเทศครับ หรือในบางท่านอาจจะมีการนำเงินไปลงทุนนะครับ กับสิ่งที่เกี่ยวข้องนะครับ กับเรื่องของอาหารเสริมสุขภาพนะยารักษาโรคหรือเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจประเภทสาธารณสุขบางอย่างก็ได้เช่นกันนะครับ ในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดาวการงานของท่านได้แก่ดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์ช่วงต้นเดือนดาวการงานของท่านอยู่ในเรือนภพบริวารนะครับ นะครับ ก็ต้องทำนายว่านะครับ ตัวของท่านเองนะครับ ก็จะต้องมีเหตุให้ต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกน้องนะครับ หรือถ้าท่านใดมีบุตรมีลูกนะครับ ก็อาจจะต้อง มีงานบางอย่างใช้ให้ลูกหลานหรือบุตรหลานของท่านทำก็ได้นะครับ แต่ในทางนี้นะครับต้องทำนายว่าเนื่องจากยังคงมีดาวเสาร์นะครับ มาอยู่ในเรือนภพบริวารด้วยนะครับ งานของท่านอาจจะมีอุปสรรคในด้านที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาลูกน้องนะครับ หรือจัดการปัญหาบางอย่าง ที่มีความขัดแย้งกันระหว่างลูกน้องกับลูกน้อง หรือระหว่างลูกน้องกับตัวท่านก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ลองดูจัดการปัญหาเรื่องพวกนี้ให้ดีนะครับ เพราะเมื่อเรารู้ก่อนเราก็แก้ไขได้ก่อนนะครับ พอถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ ดาวการงานของท่านจะย้ายสู่เรือนภพอริ ทีนี้หนักกว่าเดิมอีกนะครับ พอเข้าสู่เรือนภพอริเนี่ยนะครับ งานของท่านมีปัญหาแน่นอนนะครับ อาจจะต้องแก้ไขปัญหาบ่อยครั้ง หรือตัวท่านเองนะครับ อาจจะต้องไปทำงานแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นก็ได้นะครับ ก็ต้องใช้สติปัญญานะครับ แล้วก็ ความคิดให้รอบคอบในการที่จะคิดแก้ไขนะครับ ปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะครับ ก็ เรื่องงานก็เหนื่อยหน่อยนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ต้นเดือนก็แก้ไขปัญหาเรื่องลูกน้อง ปลายเดือนก็ต้องไปแก้ไขปัญหากับความขัดแย้งนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ มีคนคิดร้ายคิดไม่ดีครับ มาทำให้ท่านเสียหายได้นะครับ หากท่านใดทำงานนะครับ อยู่ในกลุ่มงานนะครับ ที่มีคนมาเกี่ยวข้องด้วย ก็ระมัดระวังปัญหา นะครับ ที่เกิดจากคนที่คิดร้ายกับท่านแบบไม่เปิดเผยนะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ในเรื่องลาภผลของตัวท่านเองนะครับ ในช่วงต้นเดือน ดาวโชคลาภของท่านนะครับอยู่ในเรือนภพอรินะครับ โดยดาวโชคลาภของท่านได้แก่ดาวพระพุธอยู่ ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์จนถึงวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ครับอยู่ในเรือนภพอริ มีโอกาสที่ท่านจะถูกเบียดบังเบียดเบียนนะครับแย่งชิงผลประโยชน์บางอย่าง จากตัวท่านไปนะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ พอถึงวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ ดาวลาภผลของท่านนะครับย้ายเข้าสู่เรือนภพปัตตานี นะครับท่านจะมีเหตุได้ลาภผลนะครับ จะได้ลาภผลนะครับมาจากคู่ครองของท่านหรือแฟนของท่านหรือแฟนของท่านคู่ของท่านจะนำลาภผลมาให้ตัวท่านนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับหากท่านใดนะครับทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนนะครับ หุ้นส่วนของท่านนี่แหละนะครับก็จะสร้างลาภ มาที่ตัวท่านได้เลยนะครับ ดาวพระพุธจะอยู่ในตำแหน่งเรือนภพปัตตานีนะครับ ตั้งแต่วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ไปจนถึงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับก็แปลว่าท่านจะได้ลาภผลจากคู่ครองหรือหุ้นส่วนท่านนั่นเองนะครับ ตั้งแต่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ไปนะครับดาวพระพุธดาวโชคลาภของท่านนะครับจะเข้าสู่เรือนภพมรณะ ตรงนี้นะครับ หากท่านใดนะครับมีการติดต่อนะครับจากบริษัทต่างชาติหรือติดต่อกับคนต่างประเทศหรือคนแดนไกลครับ คนเหล่านั้นจะนำพาลาภผลมาสู่ตัวท่านได้ดีนะครับยิ่งถ้าท่านใดนะทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ใช้ในการรักษาโรคนะครับเป็นยาครับหรือเป็นอาหารเสริมหรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการสาธารณสุขนะครับก็จะได้รับผลตอบแทนจากเรื่องเหล่านั้นนะครับ ต่อมานะครับ กรณีดาวลาภะอยู่ นะครับอยู่ในเรือนภพมรณะ บางท่านนะครับก็มีเกณฑ์ครับ ได้รับลาภผลมาจากความเป็นความตายหรืออาจจะมาจากมรดกบางอย่างก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ ลองดูนะครับว่าถ้าท่านใดเนี่ยคาดหวังเรื่องนี้อยู่นะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันคงไม่ใช่ เกณฑ์จะสิ้นสุดแค่ถึงสิ้นเดือนนะครับเพราะจริงๆแล้วดาวพระพุธก็คงอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ยาวไปอยู่จนถึงช่วงเดือนมีนาคมนะครับและเดี๋ยวคลิปถัดไปเป็นคลิปของปีของเดือนมีนาคมนะครับเดี๋ยวจะมาพูดต่อนะครับสำหรับเรื่องเกี่ยวข้องกับมรดกแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่ต้องระวังนะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ เนื่องจากนะครับ ดาวของท่านนะครับสิ่งที่ต้องเจอจริงๆนะดวงท่านเนี่ยหนักๆเลยนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ต้องระมัดระมัดระวังปัญหานะครับ เรื่องของลูกน้องบริวารให้มากๆนะครับเพราะว่ายังคงถูกดาวเสาร์เล่นงานนะครับ อยู่ในเรือนภพ ปุตตะนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับบริวารลูกน้อง ถ้าจะถูก หักหลังครับ ถ้าจะถูกโกงนะครับ หรือจะถูกเบียดเบียนผลประโยชน์ คนที่ต้องระมัดระวังที่มากที่สุดก็คือ คนที่ท่านไว้ใจนะครับ ที่เป็นลูกน้องของท่านนั่นเองนะครับ ประกอบกับเรื่องนี้ก็ยังคงเกี่ยวข้องนะครับ กับการที่ท่านมีดาวการงานนะครับ อยู่ทั้งในเรือนภพ บริวารด้วยครับ แล้วก็ไปเจอกับดาวเสาร์นะครับ คู่นี้ก็ยิ่งเป็นคู่ ศัตรูกันอยู่นะครับ ก็จะทำให้มีปัญหาในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารบ่อยครั้ง ประกอบกับนะครับ ช่วงปลายเดือนเองนะครับ ดาวการงานท่านก็ย้ายเข้าสู่เรือนอริอีก ก็จะมีปัญหาความขัดแย้งเกี่ยวข้องกับการงานนะอันนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ใช้สตินะครับ ใช้การคิดการไตร่ตรองแล้วก็แก้ไขปัญหานะครับเลือกหนทางที่ดีที่สุดกับตัวท่านเองนะครับ เรื่องนี้ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับ จะเกิดเหตุการณ์จันทร์ดับขึ้นนะครับ ในเรือนภพอริของชาวลัคนาราศีสิงห์ จันทร์ดับในเรือนภพอรินะครับ ก็ต้องทำนายว่าในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปัญหาความขัดแย้งบางอย่างของชาวลัคนาราศีสิงห์ อาจจะมีเหตุให้จบปัญหานั้นได้นะครับ แต่เกณฑ์นี้มันเป็นระยะเวลาสั้นๆ แค่หนึ่งวันนะครับ ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ นะครับ หากท่านใดยัง มีเหตุให้จะต้องเข้าไปแก้ไขหรือเคลียร์ปัญหากับใครก็แล้วแต่ก็เป็นวันที่ดีนะครับ ที่ท่านจะไปคุยในการแก้ไขปัญหา กับคนที่คิดร้ายหรือเป็นศัตรูของท่านนะครับ ปัญหามันก็อาจจะจบนะครับ ได้ในวันเดียวก็คือวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ท่านใดนะครับ ต้องการทำพิธีกรรมการขอเงินจากพระจันทร์นะครับ วันที่จะทำพิธีกรรมนี้ได้ก็คือวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับ ก็คือ วันจันทร์ดับนั่นเองนะครับ วิธีการที่จะขอเงินจากพระจันทร์ในวันนี้ก็ทำได้ง่ายมากนะครับ ขอเพียงแต่ชาวลัคนาราศีสิงห์กดเงินสดมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็นำมาใส่กระเป๋าของท่าน รูดซิปปิดไว้ให้แน่นนะครับ เมื่อถึงตอนเช้านะครับของวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ท่านก็ไปทำบุญนะครับ ตักบาตรนะครับ แล้วก็อธิษฐานนะครับ ขอเงินขอทอง ขอโชคขอลาภนะครับ จากจากพระจันทร์นะครับ ขอให้ พระจันทร์นะครับ จงให้พรให้โชคให้ลาภให้ให้ทองมาสู่กระเป๋าใบนี้ที่ท่านใส่เงินไว้นะครับ เมื่อท่านอธิษฐานเสร็จแล้วให้รู้ไว้ว่าในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ห้ามใช้เงินนะครับ ในกระเป๋าใบนี้เด็ดขาดนะครับ และที่สำคัญนะครับ หากมีกำหนดการชำระหนี้นะครับ ก็ไม่ควรชำระหนี้ ใดๆทั้งสิ้นในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ท่านใดนะครับ ต้องใช้เงินประจำวันนะขอให้แยกออกมาให้ชัดเจนก่อน สรุปง่ายๆว่าในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ห้ามใช้เงินนะครับ ในกระเป๋าสตางค์ใบที่เราได้ทำพิธีไว้นะครับ พิธีกรรมนี้จะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อเช้าถึงเช้านะครับ วันที่ หก กุมภาพันธ์ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นในวันที่ หก กุมภาพันธ์ ก็ถือว่าพิธีกรรมนี้เสร็จสิ้นนะครับ ช่อง SAWANG HORA ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอด ท่านใดต้องการติดต่อดูดวงส่วนตัวนะครับ ขอให้ติดต่อไปที่ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม ห้า สอง แปด เก้า แปด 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 ท่านใดใช้โปรแกรม ไลน์ ขอให้ทักมาที่ ไลน์ ไอ ดี เอส ดับเบิลยู สี่ ห้า หก ท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม ขอให้เข้าไปดูในเพจ SAWANG HORA ช่อง SAWANG HORA ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ